บางอย่างมันไม่ได้ใหญ่พอให้คนอื่นเห็น แต่มันใหญ่พอที่จะทำให้เรานอนไม่หลับหลายคืน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่พูดไม่ได้ แค่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และไม่รู้ว่าพูดไปแล้วจะมีใครเข้าใจไหม หลายๆ ครั้งที่ยิ้ม ทั้งที่ข้างในเหมือนจะพัง หลายครั้งที่พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ในใจกำลังร้องไห้อย่างเงียบๆ เราไม่ได้อยากให้ใครมาแบกรับแทน แค่อยากให้มีใครสักคนรู้ว่ามันเหนื่อยขนาดไหน ถ้าเธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ซ่อนความเจ็บไว้ใต้รอยยิ้ม ขอให้รู้ไว้ว่า ต่อให้ไม่มีใครเห็น เธอก็ยังมีค่าในตัวเองเสมอ ความรู้สึกของเธอมันไม่เล็กไปหรอก น้ำตาของเธอไม่ไร้เหตุผลเลย ขอให้หายดี แม้ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังป่วยอยู่ในใจ ก็ขอให้เธอรักษามันอย่างเบามือ ให้โอกาสเยียวยา และให้หัวใจได้พักบ้าง เพราะเธอไม่ได้อ่อนแอ แค่แบกอะไรไว้มากเกินไป นานเกินไปแล้ว